โปเกมอนโอเมก้ารูบี้ พากย์ไทยจริง ๆ นะ ตอนที่ ห้าสิบห้า เศษอุกกาบาต มูโรทาว ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์หก ถ้ำอิชิ
ฮึม อืมอืม ดูเหมือนจะจริง เหมือนกับภาพวาดผนังตรงนั้นจริงๆ ภาพหนึ่งแสดงถึงการย้อนกลับร่างต้นกำเนิด ขณะที่อีกภาพแสดงถึงวิวัฒนาการร่างเมกา ฉันว่ามันคงผ่านการพิสูจน์ครั้งแล้วครั้งเล่า บรรพบุรุษของเรา เคยอาศัยอยู่ที่นี่เหมือนกัน บรรพบุรุษผู้ส่งต่อมาถึงฉัน ความรู้วิธีปกป้องโลก วิธีหลีกเลี่ยงภัยคุกคามจากอวกาศ ถูกบอกไว้ล่วงหน้ามายาวนาน จากที่ซึ่งสูงกว่าสวงสวรรค์ อะไรเหรอ ชิกนะ โอ้ ดูเหมือนเราจะเจอกันบ่อยมากเลยนะ ยุกิ นายเองก็สนใจภาพวาดเก่านี่เหรอ หรือว่ามาเพราะเรื่องอื่น มาเพื่อเศษอุกกาบาตที่สามารถเป็นแหล่งพลังงานให้โปเกมอนในตำนาน ที่อาศัยอยู่เหนือสวงสวรรค์ ยังไงก็แล้วแต่ นายรู้ว่าฉันชอบนาย นั่นแหละ ช่วยไม่ได้นี่ ฉันต้อง battle กับนาย ฉันจะทำตัวดีๆ และหอมก่อน นายพร้อมจะ battle กับฉันแล้ว ใช่ไหม
อ่าฮะ
เยี่ยมเลย ทีนี้มันลุยกัน ทุ่มทุกอย่างที่นายกับโปเกมอนของนายมีมาให้ฉันเลย กาจิโกรัส ฉันเลือกนาย
โบมันเดอร์ ฉันเลือกนาย โบมันเดอร์ ดราก้อนครอล
กาจิโกลัส ศิลาพิฆาต
โบมันเดอร์ ดราก้อนครอล โบมันเดอร์ กลับมาก่อน เซอร์ไนท์ฉันเลือกเธอ
ทิวทาลิส ฉันเลือกเธอ
เซอร์ไนท์ มูนฟรอส
โบแมนเดอร์ ฉันเลือกเธอ
เซอร์ไนท์ใช้ท่ามูนฟรอส
อืมอืม ใช่ นั่นแหละ อย่างที่ฉันคาดหวังเลย เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ ยูกิ โอ้ ฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ให้คะแนนเต็มเลย ถ้าอย่างนั้น รับรางวัลเป็นเศษอุกกาบาตเลยจ้า อุกกาบาตส่องแสงที่นายมีนั่น อืม มันให้ความรู้สึกบางอย่างแฮะ ถ้าฉันเป็นนาย ฉันจะเก็บมันไว้กับเศษอุกกาบาตที่ฉันให้นายไปอย่างดีเลย นี่ สิ่งที่นายกำลังทำอยู่ตอนนี้ มาจากพื้นฐานแนวคิดที่นายยึดถือเหรอ หรืออ้างอิงจากความจริง ถ้าเป็นอย่างนั้น มีความจริงเท่าไหร่ล่ะ ที่นายคิดว่ารู้ ค่ะ คุณผู้หญิง ไปก็ได้ เป็นเด็กเอาแต่ใจจริงๆเลยนะ ชิกันนะ แล้วจุดหมายต่อไปของเราจะเป็นที่ไหนดีหืม
ยูกิคุง เธอได้เศษอุกกาบาตที่พวกเราต้องการหรือยัง ถ้าเธอได้มาแล้ว ช่วยรีบกลับมาหาเราที่ศูนย์อวกาศโทคุซาเนะได้ไหม ฉันเกรงว่าดูเหมือนพวกเราจะเหลือเวลาไม่มากแล้ว ฉันจะรอเธอนะ ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หก โทคุซาเนะซิตี้
คุณคงจะเป็นยูกิซัง ไดโกซังบอกดิฉันว่ากำลังรอคุณอยู่ ทางนี้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ศาสตราจารย์โซราอิชิ
อ่า ยูกิคุง ขอบใจที่มานะ และเธอก็นำเศษอุกกาบาตมาด้วย ทำได้ดีมาก ค่อนข้างตกใจเลยนะ ที่รู้ว่าเธอรู้จักกับศาสตราจารย์ เธอนี่ดูเหมือนจะสร้างสายสัมพันธ์กับทุกที่ไปเลยจริงๆ ทีนี้ ศาสตราจารย์ครับ รบกวนช่วยอธิบายเกี่ยวกับแผนตอนนี้อีกได้ไหมครับ ได้สิ ทางนี้เลยครับ ฉันคิดว่าเธอคงรู้สถานการณ์บางส่วนจากประธานซึวามุกิมาแล้ว แผนของเราในตอนนี้เกี่ยวข้องกับพลังงานอนันต์ภายในจรวดของเรา เอามาผสมผสานกับพลังงานชีวิตของมนุษย์ ที่พบในคีย์สโตน เราจะเริ่มต้นด้วยการจำลองพลังงานมหาศาลที่ถูกกระตุ้นเมื่อเกิดการวิวัฒนาการเมกา เราจะยิงพลังงานที่ผลิตจากจรวดของเราออกสู่อวกาศ และสร้างหลุมวาร์ป จากการสร้างหลุมวาร์ปในเส้นทางที่เข้ามาของอุกกาบาต เราหวังว่ามันจะส่งอุกกาบาตไปยังที่ที่แสนไกลจากที่นี่ ที่จริง เทคโนโลยีนี้มีอยู่แล้วและได้รวมอยู่ในอุปกรณ์บางส่วนที่ใช้กันทั่วไปของเรา ผมว่าคุณคงรู้ว่าผมหมายถึงอะไร พวกแผ่นบนพื้นที่จะทำให้คุณหมุนหมุนและพอคุณออกมามันก็จะวาร์ปไปจุดอื่น ผมว่าพวกคุณน่าจะเคยเหยียบกันมาบ้างแล้วใช่ไหม เป็นแผนที่บ้าบิ่นจัง และเทคโนโลยีที่คุณใช้ ขอถามได้ไหมครับว่าดาวเคราะห์น้อยมันถูกวาร์ปไปที่ไหน ก็พวกเราไม่ค่อยมั่นใจหรอกครับ แต่พวกเรามีเครื่องมือที่จะเชื่อมต่อกับหลุมวาร์ป เราตั้งชื่อมันว่าสายเชื่อมต่อ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ ตามทฤษฎีของเราแล้ว อย่างน้อยก็ยืนยันได้ว่าเราจะส่งมันออกไปไกลจากดวงดาวของเราครับ ยังไงก็ตาม เราพบว่าเราจำเป็นต้องใช้พลังงานมากกว่าที่คาดการไว้แต่เดิม เพื่อควบคุมสายเชื่อมต่อให้มีประสิทธิภาพ ขออภัยที่ต้องขอ แต่คงต้องใช้มากกว่าเศษอุกกาบาต
แจ๋ว ที่นี่คงจะเป็นใจกลางศูนย์อวกาศอันโด่งดัง ที่ทุกคนพูดถึงสินะ ค่อนข้างน่าประทับใจดีเนาะชิกันนะ ขออภัยค่ะคุณหนู คุณขึ้นมาบนนี้ไม่ได้นะคะ โอ้ เสียหายตรงไหนกัน อย่าหัวโบราณนักเลยแน่ เนาะ อึ๊บ
เธอเป็นใครกัน เธอไม่ใช่นักท่องเที่ยว
ตายจริง ดูเหมือนเราจะวิ่งมาเจอกันอยู่เรื่อยๆเลยนะ นายนี่งานยุ่งจริงๆ ยูกิ
เธอเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่
หนูเหรอ หนูชื่อฮิกานะ ก็เป็นนักท่องเที่ยวธรรมดาธรรมดาเฉยๆค่ะ มีความฝันว่าจะได้ท่องไปบนอวกาศ โอ้ เข้าใจแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีของมนุษย์ ความหวัง เลือด หยาดเหงื่อ และน้ำตา และ แหม รายการพวกนี้มันยาวและน่าเบื่อจัง แต่มันก็มีทุกอย่างเลย เนาะ หนูรู้ทุกอย่างแล้วล่ะ เกี่ยวกับพวกพลังงานที่คุณจะใช้เติมให้จรวดอะไรนั่น เทคโนโลยีอันน่ารังเกียจที่มนุษยชาติคิดขึ้นครั้งแรกเมื่อ สามพัน ปีก่อน และคุณก็วางแผนที่จะอ้างว่าสิ่งนี้ดีที่สุดสำหรับมนุษยชาติ หรือดีที่สุดสำหรับโลกทั้งใบอีกครั้ง มันก็แค่ดีดนิ้วเพื่อทำบาปในอดีตซ้ำอีกรอบ หรือแย่กว่า ถ้าที่หนูได้ยินมาเป็นเรื่องจริง คราวนี้คุณกำลังทำข้อผิดพลาดที่น่ารังเกียจยิ่งกว่าเดิม
บอกหน่อย เธออยากให้เรานั่งอยู่เฉยๆ รอให้ดาวเคราะห์น้อยนั่นตกใส่เรางั้นเหรอ
<laughs> พูดอะไรล่ะนั่น คุณเป็นคนค่อนข้างเรียบง่ายนะสำหรับอดีตโปเกมอนลีกแชมเปี้ยน งั้นฉันจะขอฝากความหวังไว้กับสิ่งที่แชมเปี้ยนของเราในตอนนี้จะพูดดีกว่า ว่าไงล่ะ ยุกิ นายคิดว่าไง มีความคิดที่ดีกว่าไหม
มีดิ
โอ้ จริงดิ ค่อนข้างน่าคาดหวังหน่อย นายต้องบอกฉัน เพื่อที่เราจะได้บอกความจริงกับคนพวกนี้ได้ ฟังนะ หนูไม่ได้มาที่นี่เพื่อวิพากษ์วิจารณ์หนทางของพวกคุณ แต่อยากจะแน่ใจว่าคุณคิดเรื่องนี้มาอย่างดีแล้ว รู้ไหม มีการเสียสละที่จำเป็น และก็มีการเสียสละที่ไม่จำเป็นด้วย ผิดหวังจริงๆ นี่คือสิ่งที่คุณทำได้ จากความรู้และเทคโนโลยีทั้งหมดของคุณที่ดีที่สุดแล้วเหรอ แทนที่จะพยายามทำอะไรอย่างอื่น คุณกลับเลือกที่จะทำความผิดพลาดในอดีตซ้ำอีกรอบทันทีเลยเหรอ ไม่ คุณก็แค่เพิ่มความผิดพลาดใหม่เข้าไป สมองทึบกันเหลือเกิน พวกคุณต้องมีจินตนาการกันหน่อยนะ อุ๊ย พวกคุณกำลังคุยกันหรืออะไรทำนองนั้นอยู่นี่ ใช่ไหม โทษทีนะ หรือว่าพวกเราต้องไปแล้วล่ะ ป่ะ ชิกานะ
เธอคนนั้นเป็นใครกัน และที่เธอบอกกับพวกเรา เกือบเหมือนกับว่าเธอมาที่นี่เพื่อยืนยันบางอย่าง และรู้สึกเหมือนฉันจะรู้จักเธอจากสักแห่ง อ่า ศาสตราจารย์ ขออภัยด้วยครับ ผมคิดว่าคุณกำลังจะบอกพวกเราบางอย่าง ก่อนที่เธอคนนั้นจะมารบกวนพวกเรา เออ ใช่ อ่า อย่างที่คุณทราบ ในการที่จะทำให้หลุมวาร์ปสำเร็จ เราต้องการเศษอุกกาบาตเพิ่ม แบบบริสุทธิ์ที่สุด งั้นให้พวกเราไปที่ถ้ำอิชิอีกรอบเหรอครับ ไม่ เศษอุกกาบาตที่เราต้องการคราวนี้ หาพบได้เฉพาะในถ้ำน้ำตกดาวตกครับ ถ้ำน้ำตกดาวตก เข้าใจแล้ว บางทีเราน่าจะรู้บางอย่างจากที่นั่น ฉันจะไปถ้ำน้ำตกดาวตกเดี๋ยวนี้ พร้อมเมื่อไหร่ก็ตามมานะ ฉันรู้สึกว่าเราอาจจะพบบางอย่างมากกว่าเศษอุกกาบาตที่นั่น ฉันคิดว่าเราคงจะเตรียมการสำเร็จ หากเราได้เศษอุกกาบาตจากถ้ำน้ำตกดาวตก พ่อหนุ่มไดโกะออกไปแล้ว ฉันเชื่อว่าเธอจะตามแกไปนะ
เด็กผู้หญิงที่ผ่านไป ดิฉันตกตะลึงกับความแข็งแกร่งอันล้นหลามที่รู้สึกได้จากเธอค่ะ
ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่ ถ้ำน้ำตกดาวตก ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตาม ตอนต่อไปด้วยนะครับ